จริงๆเราก็ไม่ได้ใช้ลำโพงนะเราคลิปนี้
อ่ะ
<laughs> เราใช้แต่เสียงพูดเหรอ สวัสดีค่ะพวกเราเพื่อนข้างบ้า
ค่ะเพื่อนข้างบ้า น
น
ค่ะวันนี้เราไม่ได้มา reaction ค่ะ
ไม่ได้มา reaction เลยวันนี้มา
วันนี้จะมาแนะนำจอย
นิยายในจอยลดา
นิยายจอยค่ะ
อือหือ
ก็คือเอาจริงๆก็คือไม่มีคลิปไบวินลง <laughs>
<laughs> ก็เลยจะหา
ก็เลยคิดคอนเทนต์ว่า
ก็ คิดคอนเทนต์ว่าคือเราสองคนน่ะเป็นสาววายที่อยู่ในโลกนิยายอยู่แล้วนะคะก็คือ
อืม อืม อืมอืม
เราก็แนะนำแอปนี้ละกันก็คือแอป Joylada เนาะก็คือ
อืมที่จริงมันก็มีหลายแอปเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าแอปนี้จุดเด่นก็คือเขาจะเป็นแชท
ใช่
แต่ว่า part ของบรรยายก็มี
ก็มี
แล้วแต่ว่า writer เขาจะแต่งยังไง
ใช่แล้วเวลาเราจะเลือกอ่ะเราสามารถค้นหาได้ด้วยว่าเราจะเอาแต่แค่แชท
เออ ใช
เอาแต่ทั้งสองอย่างหรือว่าเอาแต่แบบ
่
บรรยายอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยเขาก็มีให้เราเลือกเนาะแล้วก็เราสามารถเลือก
อ่า
image
อืม
ของคู่ที่เราอยากจะอ่านด้วยอย่างไบวินอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็มีให้อ่าน
สมมติเราอยากอ่านคู่ไบวินเราก็แค่พิมพ์ในค้นหาว่าไบวินมันก็จะขึ้นมาหมดเลย
ไบวิน มันจะขึ้นพรึบเลย
แล้วเราก็ไปฟิลเตอร์เอาว่าเราจะเอาอะไรเนาะ
ใช่ ใช่
คนดูเยอะหรอหรือว่า อะไรอ่ะให้รีวิวเยอะหรืออะไรเงี้ยเนาะ
รีวิวเยอะกดไลค์เยอะ
เออ
ยอดอ่านเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ บางเรื่องที่วิวไม่ได้เยอะแต่ก็สนุกก็มี
แต่ก็สนุกสำหรับเรานะก็คือวันนี้เราจะมาแนะนำ
เออ ค่ะ
3-4 เรื่องที่ image เป็นน้องไบร์ทน้องวินเนาะที่เราชอบแล้วก็มันตราตรึงจริงๆเรื่องไบร์ทวินอ่ะมันมีหลายร้อยเรื่องมากเพื่อนแล้วเราก็อ่านมันหลายร้อยเรื่องมากแต่อันนี้ก็คืออยาก
ค่ะ ไบวินใช่ ค่ะ อืม เขาเรียกว่า
แนะนำ
มันตรงจริตอ่ะเนาะเออเรื่องที่มันตรงจริต
ใช่ใช่ ตรงจริตเรานะเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ก็อาจจะเคยอ่าน
เราเออ อืม
ในจอยแบบที่เกี่ยวกับไบร์ทวินอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถแนะนำเราด้านล่างได้เราจะได้ไปตามอ่านดูเนาะหรือว่าใครก็เคยอ่านเรื่องที่เราแนะนำไปในวันนี้ก็
อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ ใช่ก็มาแชร์กัน
มาแชร์กันมาคุยกันนะคะว่าชอบอะไรตรงไหนอะไรยังไงนะคะเอาเลยไหมพี่เฟิร์นเรื่องแรกอันนี้นะเพื่อนๆเราจะพูดทั้งหมด4เรื่อง
ค่ะเอาเลย ค่ะ
2เรื่องแรกเนี่ยคือความเห็นเราตรงกันคือเราชอบ2เรื่องนี้มากๆแล้วก็เรื่องที่3ก็คือที่พี่เฟิร์นชอบแล้วเรื่องที่4ก็คือที่พี่หนุ่ยชอบ
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ต้องเท้าความก่อนว่าเจ้อะเข้าสู่จอยอะพอไบร์ทวินเลยใช่ปะ
อ่ะฮะ ใช่
เพราะว่าตอนนั้นซีรีส์ on ใช่ปะ
ซีรีส์ on แล้วก็คือซีรีส์จบแล้ว feel อ่ะมันไม่จบเราอยากจะหาอะไรต่อ
อ่า ฉัน ใช่แต่ฉันน่ะอ่านอยู่แล้วใช่ปะฉันก็เลยแบบ
ใช่
ทำไมเธอไม่โหลดล่ะแอปเนี้ยอ่าเออ
ถูกต้อง อันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไรนะแต่คือ
เออเออ
คือพี่อ่ะก็คืออ่านนิยายอยู่แต่ว่ายังไม่เคยรู้จัก Joylada ในตอนนั้น
อืม อ่า
แล้วพี่เฟิร์นอ่ะก็มาแนะนำว่าเธอในแอปนี้มันดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ เออ อ่าแล้วก็เริ่มจากตรงนั้นเป็นต้นมา
ใช่แล้วก็คือยาวมาจนถึงบัดนี้
ใช่ ค่ะ เป็นแอปที่ก่อนนอนอะเนาะ
<laughs> ก่อนนอนต้องแล้วมันก็จะชอบขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์จอยล่ม
ต้องอะเนาะ อืม
<laughs> จอยล่มเซ็ง
เซ็งอะว่าอ่านอยู่ดีๆเนาะ
ก็คืออ่านเอ๊ะกดแล้วทำไมไม่ไป
ทำไมถึงไม่หมุนอะ
ทำไมไม่ไปต่อทำไมไม่ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ ล่ม
อ๋อเราต้องเข้าทวิตเตอร์ดูอ๋อจอยล่ม
จอยล่ม
<laughs> ก็คือเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยเจอเหตุการณ์นี้
แล้วเรารู้เลยว่า feel มันเป็นยังไงเพราะว่า ก่อนนอนอ่ะทุกคนก็จะต้องถ่ายถ่ายถ่ายใช่ไหมเออมันก็แบบเหมือนเราก็จะนอนแบบไม่ได้เต็มที่อะเนาะเพราะว่าเราไม่จบตอนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ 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 แล้ว Joylada มันจะน่ารักอย่างหนึ่งนะเวลาเราอ่านจบตอนมันก็จะขึ้นว่าอีกตอนค่อยนอนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอีกตอนค่อยนอนละกัน
เออ แล้วมันจะมีเลเวลขึ้นว่าเราอะอยู่เวลเท่าไหร่แล้ว
ใช่ ใช่พี่เฟิร์นน่าจะหลายหลักอุ๊ย
อยู่เวลเท่าไหร่
ฉัน ยังไม่ถึงหลักร้อยนะน่าจะ20-30ประมาณเนี้ย
โอ้ยฉันก็ไม่ถึงหรอกฉันก็ประมาณนั้นแหละอืมอืมอืม
เหรอ จริงเหรอ ฉันประมาณ20กว่าประมาณเนี้ย
อ่า 27 27 ประมาณนี้เออ
โอ้เหรออุ้ยใกล้ๆแล้วเนี่ย <laughs> แค่ฉันตามหลังอะ <laughs> อ่ะโอเค
ค่ะ อ่าเข้าเรื่อง
เราไปเริ่มเรื่องแรกที่จริงๆเรื่องเนี้ยพี่เฟิร์นอ่ะก็แนะนำให้พี่อ่านด้วย
ค่ะ ใช่เพราะเราเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เราอ่านเลย
แล้วก็ชอบมาก ของไบวินใช่ไหมอ่ะฮะ
ใช่ใช่ ของไบร์ทวินก็คือชื่อเรื่อง
พี่ไบร์ทตอบได้ยัง
ค่ะนักเขียนชื่อคนอะไรอะเฟล
เฟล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 
เฟล
ค่ะนักเขียนชื่อ
เฟลแล้วก็ทำปากเงี้ย
เงี้ย
อืม
จุดๆแล้วก็เลข3 อ่ะจุด
เออ แล้วก็ ตรงที่
แคปชั่น
แคปทวิตไปเป็นร้อยพี่ไบร์ทตอบได้อย่าง
เป็นร้อยพี่ไบร์ทตอบได้ยังเรื่องนี้บอกเลยว่ามันน่ารักมากแล้วก็
ตอนนี้กี่จอยละ91 ล้าน
91.4 ล้านจอย
อืมก็คือจอยมันก็คือแบบเด้งครั้งหนึ่งก็หนึ่งจอยอย่างเงี้ยเนาะแสดงว่ามีคนอ่านไปแล้ว91กว่าล้านครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าฮะถูกต้อง
อ่า
แล้วมันน่ารักอย่างหนึ่งนะเวลาเราอ่านจอยมันเหมือน เราได้เสือกเรื่องเขาอะเวลาเขาแชทคุยกันมันเหมือนเขาแชทคุยกันแล้วเราก็ดูว่าเขาคุยอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
คือแค่มีจอยเราก็ไม่ต้องเสือกเรื่องคนอื่นหรอก
อ่ะเรื่องพี่ไบร์ทตอบได้ยังเนี่ยมีทั้งหมด25ตอน
ค่ะ อ่าจบแล้วเรียบร้อยอืม
จบ จบบริบูรณ์สามารถเข้าไปอ่านได้นะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิว
ค่ะ
สั้นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ค่ะ
คืออย่างเราอะเราเป็นติ่ง
อืม
ใช่ไหมพี่ว่าเรื่องเนี้ยมันเหมาะกับคนที่เป็นติ่ง
มันเหมาะกับคนที่เริ่มต้นอ่านอะเพราะว่ามัน
ใช่
feel good เนาะ
ใช่
มันใสๆแบบเออมันน่ารักอ่ะ
มันน่ารัก
อ่ะเรื่องย่อคือไงคะ
เรื่องคร่าวๆก็คือก็เป็นพี่ไบร์ทกับน้องวินนี่แหละ
ใช่
และพี่ไบร์ทก็จะแก่กว่าน้องวินพี่ไบร์ทก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง
อ่ะ ใช่
แล้วก็น้องวินก็เป็นติ่งพี่ไบร์ท
เหมือนเขาใช้ทวิตเตอร์ในการดำเนินเรื่องเนาะ
ถูกก็คือพี่ไบร์ทตอบได้ยังเนี่ยก็คือมันมาจากชื่อ account ของน้องวิน
อืม
น้องวินอ่ะเขาจะตั้งคือเขาเป็นติ่งพี่ไบร์ทใช่ปะแล้วเขาก็จะตั้งชื่อ
อืม
account เขาแปลกๆเงี้ยคือครั้งแรกอ่ะเขาจะตั้งว่า
อืม
อะไรนะถ้าพี่ไบร์ทตอบ
อืม
วินจะบวชให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วมันก็จะมีแบบช่วงเวลาที่ไบร์ทมาคุยกับแฟนคลับเช่น
อ่า
hashtag talk with Bike แล้วแฟนๆก็แบบเข้าไปใน hashtag นี้ก็ถามว่าพี่ไบร์ทเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ อ่า ถามได้ในแท็กนี้แล้วจะมาตอบ
ใช่ ใช่จะตอบใครหรือไม่ตอบใครก็คืออยู่ที่พี่ไบร์ทใช่ไหม
ก็คือเหมือน random ตอบไป
แรนดอมตอบ
อ่าวินชื่ออะไรในเรื่อง
ชื่อปุ้น
อ่าปุ้น
ปุ้นไบร์ทชื่อไบร์ทก็พี่ไบร์ทตอบได้ยังไงไบร์ทก็ชื่อไบร์ท
เออเออ
account เนี่ยมันจะชื่อ account แปลกๆใช่ปะแล้วก็จะชอบถามอะไรที่มัน
ตลกอ่ะเออ
หวีดหวีดเลอะเลอะอ่ะ
มันไปเลย
มันไปเลอะไปเลย <laughs> มันไปเลอะไปเลย
<laughs> ภาษาเมืองก็คือไปเลยอืม
มันไปเลอะไปเลยค่ะนะจนแบบมันสะดุดตา
เออ
มันสะดุดตาแล้วก็คือ
เพื่อนตอนแรกเพื่อนอะแคปมาให้ดูก่อนว่า
อ่า
น้องคนเนี้ยหวีดสนุกอะไรอย่างเงี้ยเขามีแชทกลุ่มกันใช่ไหมกลุ่มไปอ่ะ
เออ ใช่ ใช่
ก็จะมีไม้มีอะไรเออเออ
ไม้กันสมัยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพื่อนเขา
แบบว่าเขาก็แบบว่า account เนี้ยหวีดตลกนะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกไบก็ไม่รู้หรอก
เออ ใช่เพื่อนนี่แหละมาชี้เป้า
แล้วก็ลองเข้าไปดูใช่ปะเออ
ใช่ แล้วแบบมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบวันนี้ให้ขอเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฉันก็จำไม่ค่อยได้นะวันนี้ให้ขอเพลงแล้วก็น้องวินก็ขอเพลงไปอ่ะสมมุติว่าน้องวินบอกว่าวันนี้อยากฟังเพลง
อ่า อืม I love you
I love you 3000อย่างงี้ใช่ไหมก็อ่ะก็พิมพ์ไปอย่างแล้วก็พี่ไบร์ทก็ไปโพสใน
เออ
IG แล้วก็ร้องเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยวินมันก็แบบปุ้นเนาะปุ้นมันก็แบบเฮ้ยใช่หรือเปล่าใช่เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ่ะคิด
อ่ะคิดว่าใช่ตอบเราหรือเปล่าจริงๆก็คือใช่นั่นแหละ
อืม เออ
ใช่นั่นแหละอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีการตอบกันมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วปุ้นน่ะก็เปลี่ยน account เปลี่ยนชื่อ account ว่าพี่ไบร์ทเคยตอบแล้วก็ตอบได้อีกนะอย่างเงี้ยมึงมันมีตลกอ่ะ
เออ เออเออ
มันน่ารักอ่ะ
อืม
น่ารักมาก feel good มากอันเนี้ยคือถ้าใครเริ่มอ่านแล้วไม่ชอบสายดราม่า
อืม
แนะนำเรื่องนี้แล้วมันตอบโจทย์คนที่เป็นแฟนคลับเป็นติ่งอย่างเราอะที่แบบเวลาเราถามอะไรไปแล้วถ้าเขาตอบเราอะคือมันฟูอะมึง
เออ เออเออ
มันฟูอะมันเฮ้ยเขาเห็นเราอะอะไรอย่างเงี้ยคือในชีวิตจริงมันเป็นไปไม่ได้เราก็ไปเป็นไปได้ในจอยก็ได้เราก็อาจจะเป็นเราก็คิดว่าเราเป็นปุ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า เออ
<laughs> แนะนำให้เพื่อนๆไปอ่าน
อืม
หรือใครเคยอ่านแล้วแล้วมาคุยกันเนาะ
เราว่าที่มันสนุกก็คือตอนที่เขาหวีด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 นั่นแหละแล้วช่วงนั้น่น่าสนุกเนาะอืม
ใช ใช่แต่พอใบเริ่มลุกอ่ะอีนางปุ้นอ่ะมันก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
มันก็ช็อตเหมือนกันเออ
มันก็ช็อตเหมือนกันว่า พอถึงเวลาพี่ใบก็บุกนะ
เออ
เพราะว่าพี่ไบร์ทเห็นมาตลอดแล้วจริงๆปุ้นน่ะก็คือเป็นเด็กที่แบบน่ารักคนหนึ่งในโรงเรียน
เออ อืม มีความแบบมี FC อ่ะเนาะเออ
ใช่ใช่ถูกต้องก็มีคนชอบน้องปุ้นแต่น้องปุ้นก็แบบไปบีบพี่ไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ
น่ารักแกไปอ่านเถอะแนะนำเรื่องนี้
อืม อ่ะจบไปหนึ่ง
จบไปหนึ่งเรื่องต่อไปเรื่องที่สอง
ค่ะเรื่องที่สองก็คือลัทธิปัน
ลัทธิปัน
ลัทธิปัน อ่า writer ก็คือวินนี่เดอะพู
คนเนี้ยเขียนแนวเนี้ยเยอะมากแล้วเขาจะใช้รูปหน้าปกแบบ
แบบ ชินจังอะไรเงี้ยแล้วก็
สนุปปี
สนุปปี้
้
How are you อะไรพวกเนี้ยเออเออ
เขาจะเขียนประมาณเนี้ยถ้าเป็นนักเขียนคนนี้เราจะแนะนำเรื่องนี้คือลัทธิปันนะคะตอนนี้ก็คือ
ใช่ 58
58.6 ล้านจอย
ค่ะ
นะคะแคปชั่นของเขาก็คืออย่าหาทำก็คือมันป่วงอ่ะ
อย่าหาทำ เออ
พูดง่ายคือมันป่วงมากลัทธิปัน
ใครป่วง
ปันดิ
ปันป่วงปันก็คือวิน
ปัน ปันก็คือวินแล้วปันอ่ะป่วงมากป่วงสุด
เรื่องนี้ใบชื่อพี่ดน
พี่โดน
โดลที
อ่ะพี่เฟิร์นไล่
ก็คือเหมือนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในโรงเรียนอะไบนี่น่าจะเป็น
อ่ะฮะ
feel แบบนักดนตรีโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะก็ฮอตอะฮอตอะสไตล์ฮอตอะ
เออส่วนปันอะ character เขาจะเป็นแบบว่าเหมือนไข่ในหินของพี่ชายพี่ชายเขาเนี่ย image จะเป็นทอย
ทอยทอยเป็นพี่ชายของปัน
เออ ปัน แล้วทอยเนี่ยจะเป็นคน spoil น้องมากเออแบบเจ้าหญิงอะไรเงี้ยเออเรียกน้องว่าเจ้าห่ญิงอ่ะเออ
ใช่ เจ้าหญิงของพี เจ้าหญิงของพี่วันนี้เป็นไง
แต่น้องเป็นผู้ชายอ่ะ
อมปออมปล่อยอะมึงแบบโอ้ยแบบใครในหินใครห้ามทำน้องอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออเออ แล้วทอยเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับไบร์ท
ใช่
ก็พยายามกันซีนสุดฤทธิ์แหละว่าแบบไม่ให้จีบน้องอะไรเงี้ยแต่คือปานน่ะชอบพี่โดนอยู่แล้วด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่นางก็จะหวีดอะหวีดโดนอะ
เออ เออเออ
เพราะว่าพี่โดนก็คือเป็นคนป๊อปในโรงเรียนอะ
อ่า
นางก็จะหวีดแต่คนก็หวีดพี่โดนเยอะอยู่แล้วไง
เออ ตอนแรกก็เหมือนแบบเหมือนใสๆนะปันนะแต่พอเออ
แต่พออยู่กับพี่โดนสองคนแล้วมือนางก็แอบร้ายอ่ะนางก็แอบร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ร้ายอยู่นะ เออร้ายอยู่นะ
แล้วก็ปันมันก็จะชอบแบบใจปันก็มีแค่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยมึง
เออ เออเออเออ
ใจปันก็เล็กแค่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยมึง
เออ
<laughs> เหมือนมันจะตายอ่ะเวลาพี่ไบร์ทบุกมันอ่ะ
เออ
เราก็จะตายไปด้วยมันน่ารักนะเรื่องนี้น่ารัก
อืม
คือ character หน้าปกเขาอะจะเป็นรูปการ์ตูน
อืมอืม
ชินจังสนุปปี้อะไรอย่างเงี้ย
มันจะป่วงป่วงหน่อยอะเนาะ
ใช่แล้วมันจะปวดแล้วเวลาอ่านมันจะโล่งสมอง
อืมอืม
มันแบบฝันดีอ่ะไม่ต้องเครียดแล้วฝันดีอ่ะมึงแบบชอบสองเรื่องนี้คือเราสองคนเห็นตรงกัน
ไม่ต้องเครียดอ่ะ เออเออเออ recommend recommend
recommend สำหรับคนที่เริ่มอ่าน
อืม
สำหรับ image ที่เป็นไบวิน
ถ้าใครไม่เคยอ่านก็แบบเออลองไปอ่านดู
ใช่เพราะว่ามันดีต่อใจ
อ่ะเรื่องต่อไป
เรื่องต่อไปจะเป็น
ของเราใช่ปะ
ของพี่เฟิร์นอ่ะให้พี่เฟิร์นก่อน
อ่ะของเรานะคะเรื่องต่อไปจะเป็นชื่อว่า Reunion 2006
อ่ะฮะ
อ่ะแล้วก็นามปากกาชื่ออะไร
น่าจะชื่อว่าโมเลกุเลหรือไม่รู้ว่าคือโมเลกุลแต่เปลี่ยนตัว C เป็นตัว K หรือเปล่าอันนี้คือไม่แน่ใจนะเพื่อน
ถ้าอ่านผิด
ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ แล้วก็แคปชั่นเขาบอกว่าเคนจิกับแป้งเป็นแฟนกัน
นี่คือแคปชั่นเขา
อ่า ที่เราชอบอ่ะเพราะว่า มันเป็นเรื่องของตอนเด็กแล้วก็มาเป็นตอนโตด้วย
อ๋อตั้งแต่เด็กยันโต
ใช่อ่ะเราจะเล่าเท้าความก่อน
เท้าความมา
อ่านเปิดมาฉากแรกคือเขาเป็นปัจจุบันละก็คือโตละ
อ่า
อยู่มหาลัยกันเนาะเสร็จแล้ววันหนึ่งอ่ะมันก็มีเพื่อนในกลุ่มคือเขาอ่ะตอนเด็กเขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันป.3อยู่ด้วยกัน
อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เออแล้วคราวนี้โตมาเขาก็บอกมีคนบอกว่าเนี่ยครบ10 ปีแล้วที่เราฝัง กล่องของเล่นเออฝังกล่องของเล่นไว้ที่หลังโรงเรียน
หรอหรอเอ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 อเหมือนซีรีส์เกาหลีอ่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
สวนหย่อมหลังโรงเรียนตอนปสาม
อ่าฮะ
อืมแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยครบแล้วเดี๋ยวเราไปขุดกันแล้วเราจะดูว่าแต่ละคนอะใส่อะไรไปอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืมอืม
แป้งอะอยู่คนละมอแล้วก็คือแป้งอะย้ายโรงเรียนไปตั้งแต่ป.4
อือหือ อืม
อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับเพื่อนจนโตอะไรเงี้ย
อือหืออือหือ อือหือ
ตอนแรกเขาไม่รู้หรอกว่าแป้งอะอยู่ไหนอะไรยังไงเขาก็ไปตามหาเอ้ยแป้งก็เด่นอยู่นะอยู่มอนั้นมอนี้ก็ไปหา
อืม
contact มาจนได้
อ่าฮะ
ก็ชวนกันไป
อ่าฮะ
เออก็เจอกันตอนโตครั้งแรกก็แบบว่า
ต่างคนต่างเปลี่ยนไปใช่ไหมอุ้ยแล้วแป้งน่ารักอ่ะแป้งน่ารัก
เออ ไออาย แป้งอ่ะตอนเด็กอ่ะอ้วน
ไม่น่ารักเอาพูดง่ายๆคือไม่น่ารัก
ไม่น่ารักแต่ว่า
แต่อยู่ในใจ
เออ
ชอบกูชอบกูชอบที่กูเดาถูก <laughs> ไม่น่ารักแต่อยู่ในใจ
แล้วแป้งกับเคนจิอ่ะพีคตอนเด็กนั่งเรียนข้างกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเพื่อนก็แซวว่าแป้งอ้วนอย่างนั้นอย่างนี้เคนจิต่อยเลย
อืม ปกป้องบอกว่าไปอีกเออ
เออ เออต่อยเสร็จแล้วเขาก็ล้อว่าเคนจิเป็นแฟนแป้งหรออะไรเงี้ยตอนเด็กอะไรเงี้ยอืม
อ่าฮะอ่าที่มาของคำว่าเคนจิกับแป้งเป็นแฟนกัน
เออมันแปลว่าเป็นคำล้อของเพื่อนเพื่อนเออสมัยเด็ก
ของเพื่อนสมัยเด็กแต่ไอเคนจิมันคิดจริง เออคิดจริงแต่เด็กใช่ไหมอ่าฮะ
<laughs> ก็มาขูดกันแล้วแต่ละคนก็หยิบสิ่งของขึ้นมาอะไรเงี้ยแป้งอ่ะฝังกุญแจบ้านปรากฏว่าที่ฝังอ่ะเพราะว่า
อ่าฮะ เหตุผลเหตุผล
ถ้าเคนจิเจออ่ะ จะได้เอาไปเปิดบ้านแป้งได้
โอ้ ความคิดของเด็กเมื่อ10 ปีที่แล้วอุ้ยมึงน่ารักมาก
เออ โอ้น่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
น่ารักก็คือมีความแฟนฉันอยู่ในความหวานๆยังหวานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ วันวันยังหวานอยู่จริง
โอ้มันน่ารักมากแล้วก็
แล้วมันมีความแบบ90 80อะอยู่ในเรื่องเนี้ยอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออมัน relate กับชีวิตเราไงในยุคนั้นอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ แล้วเราอ่ะชอบเรื่อง My Sassy Girl เนาะแล้วมันก็ฝังอย่างเงี้ย
อ่า มันฝัง ความทรงจำ
มันฝัง time machine เงี้ย
แต่อันนั้นมันเศร้านี่ใช่ไหม
มันเศร้า
เออแต่อันนี้มันไม่เศร้าเออ
อืม
น่ารักน่ารักแค่ฟังก็เดี๋ยวไปตามอ่านเพราะว่าเรื่องนี้มี10
เออ เออ
บท
อืมแค่10 บทเอง
10 บทอ่านจบได้
จบจบแล้วด้วย
อ่านจบได้ภายในวันในวันเดียวแหละ
อืม วันเดียวอืม
อ่ะลองไปตามดูอันนี้คือเรื่องที่พี่เฟิร์นแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
เนาะอ่ะต่อไปเป็นเรื่องที่
อ่ะเรื่องสุดท้าย
พี่นุ้ยแนะนำเดี๋ยวพี่นุ้ยต้องบอกก่อนว่าพี่อ่ะเป็นสายแบบ
ดราม่าเหรอ
ชอบอ่านดราม่าสมมุติว่ามันอ่านได้3 วันอย่างเงี้ย30 กว่าตอนเนี้ย
อ่า
ก็คือร้องไห้ไป3 วัน
วันวันละ10 ตอน
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยว่างอะเนาะเออคือพี่อ่ะเป็นสายดราม่าแล้วก็จริงๆเรื่องเนี้ยที่แนะนำก็คือตอนนี้ยังอ่านอยู่ยังอ่านไม่จบนะ
อืม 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 อืม
ถ้าที่แคปมาคือเห็นไหม31/36คือฉันอยู่บทที่31อยู่ฉันยังไม่จบ
อ่า
แต่คือฉันแนะนำก็คือเผื่อเพื่อนๆที่แบบไม่ค่อยอินกับแบบ feel ใสๆอ่ะอาจจะไป
ใส
feel ดราม่าแต่จริงๆอ่ะไบวินมันมี dark กว่านั้นนะเพื่อนๆมันมีอะไรที่
อืม
dark เยอะมากแต่เรื่องนี้มันเป็น dark ที่แบบ
กลางๆพอรับได้เนาะ
กลางๆพอรับได้
อืม
เป็น dark เกี่ยวกับเขาสองคนไม่ใช่ dark เกี่ยวกับสังคมอ่ะ
อ่าอ่า
เราก็อยากจะแนะนำเรื่องนี้นะชื่อเรื่องก็คือ Shadow of Love นะคะ
แล้ววงเล็บด้วยนะมันก็คือแบบท้องได้อะ
อ่า
เหนือจินตนาการนิดนึง
ใช่ใช่
อืม
ก็คือเรื่องนี้ น้องวินอ่ะ
สามารถ
สามารถตั้งครรภ์ได้มันก็จะมีนิยายวาย
หลายๆประเภทเนาะ
หลายๆประเภทนะคะอ่ะแคปชั่นของเขาก็คือไม่รักเราไม่เป็นไรขอแค่พี่รักลูกบ้างก็พอ
อืม แล้วก็นักเขียนก็คือเซนจูรี่
อ่ะเซนจูรี่
ค่ะ
ตอนเนี้ยยอดจอยก็คือ 112.4 ล้านจอยนะคะมีทั้งหมด36บท
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนเนี้ยณตอนที่ถ่ายนะพี่อ่านถึงบทที่31แล้วซึ่งคืนนี้น่าจะจบ
อืม
อ่ะคิดว่าจะอ่านให้จบ
อ้าวยังไม่จบเหรอ
ยังไม่จบนะตอนนี้พี่อยู่31
อ่า
อ่ะพี่ก็เลยแคปมาเป็นอันนี้
แล้ว36นี่คือจบแล้วเหรอ
คิดว่าจบแล้วยังไม่รู้เลยว่าจบดีไม่ดี
อ๋อ อ่า
แต่คือมาแนะนำก่อนเพราะว่า ส่วนใหญ่จอยอ่ะมันจะเป็นแชทใช่ปะที่เราชอบอ่านแต่เรื่องเนี้ยไม่มีแชท
อืม
ก็คือเป็นบรรยายเลยเหมือนนิยายสมัยก่อน
อืม
อ่ะ
บทบรรยายเหมือนในเด็กดีเหมือนในพันวลัยเหมือนในเรอะไร
บทบรรยายเลย ใช่ ใช่ซึ่งมันอยู่ในยุคฉัน <laughs> การบรรยายเนี่ยฉันก็จะ
อ่า
คุ้นเคยอ่ะ
อืมเออ
แต่ถ้าเพื่อนๆอ่านจอยบ่อยๆอ่ะมันจะไม่คุ้นตา มันจะรู้สึกว่าเข้าใจยาก
เพราะว่ามันจะต้องอารัมภบทถึงสถานที่ถึงบรรยากาศถึง
ใช่ ใช่ ใช่
ต่างๆเนาะ
ใช่ถึงอารมณ์ถึง feel มันเว่นเวอร์แต่ด้วยความที่มันดราม่า
มันเว่นมันเว่นมันเว่นอืม อ่า
มันก็เลยต้องมีบรรยายความรู้สึกเยอะๆหน่อย
เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบตลอดเวลาเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่ แล้วเรื่องเนี้ยเปิดเรื่องมาเลยคือวินอะท้องกับไบร์ทโดยที่ชื่อวินกับไบร์ทเลยนะโดยที่ไบร์ทไม่ได้ตั้งใจ
ท้องเลยเหรอ
แค่สนุกก็คือ
เหรอ วายครั้งแรกเลยเหรอ
ไบร์ทแบบ ไบร์ทก็แบบเป็นวัยทำงานแล้วนะ
เออ
แล้ววินอะเด็กกว่าแล้วก็คือวินอะไปทำงานอยู่ในผับก็คืออ่ะเหมือน
อืม อ่า โฮสเหรอ
ไม่ถึงกับ host อะเหมือนพนักงานในผับทั่วไปแล้วไบร์ทอะก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนก็เป็นการสมายกับไม้นี่แหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
แล้วก็คือแบบแกล้งกันอะแกล้งกันก็เลยเอายา
ใส่
ใส่เข้าไปให้ไบร์ท
อ๋อ
ไบร์ทมันก็แบบเนาะมันก็แล้วมันก็เห็นวินแล้วมันก็น่าจะแบบน่ารักอะไรเงี้ยมันก็จัดเลย
อืมอืม อืม เหรอ
จัดปุ๊บมันก็ห่างหายกันไปนะห่างหายกันไปจนแบบพอแบบ2-3 เดือนอย่างเงี้ยวินท้องวินก็แบบ หา contact ไบร์ททุกอย่าง
อืม
ไม่ได้อยากจะให้เขารับผิดชอบแต่แค่อยากจะบอกว่าคุณมีลูกนะ
อืม
อ่ะคุณไม่ต้องมารับผิดชอบหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือโทรคุยกับไบร์ทแล้วแบบคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ผมท้องนะอะไรเงี้ยผมกำลังมีลูกให้คุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วไบร์ทมันก็แบบด้วยความที่มันไม่ได้เริ่มจากความรักอะแก
อืม
เออแล้วไบร์ทมันก็ฮะท้องเหรอแล้วก็พูดเสียงดังใช่ไหมอ่ะคุณหญิงแม่ก็เดินมาคุณหญิงแม่ก็ได้ยิน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยได้ยินแล้วก็แบบอ้าวแกไปทำใครท้องปุ๊บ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 
อืม
ก็คือก็ให้วินอะส่ง location มาแม่กับไบร์ทก็เลยไปหาวินที่แบบห้องเช่าเล็กๆอะไรเงี้ยคือแบบจนๆนะแกแบบน่าสงสารอะเออที่ไม่บอกความจริงซึ่งเออคฤหาสน์ความจริงคฤหาสน์อ่ะไปต่อก็คือก็ไปเห็นแบบเห็นสภาพความเป็นอยู่อะไรเงี้ย
เออ เออ อืม
ด้วยความที่ไบร์ทมันก็ไม่ได้รักตั้งแต่แรกมันก็เลยไม่ได้ทำเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้แสดงออกถึงความรักหรือความนุ่มนวลหรือ
อืมอืม
การให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะแบบแนวดูถูกจำเลยรักกับมึง
อืม อ๋อ
แบบกักขังฉันเถิดกักขังไปเออเศร้าทั้งเรื่อง
เฮ้ย พล็อตพล็อตผู้ชายไม่ดีอะเนาะ
เออผู้ชายไม่ดีแต่ด้วยความคุณหญิงแม่อะ
อ่า
ไปเห็นวินอะ
เออ
แบบบ้านก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วแต่ก็ยังยกน้ำมาให้นั่งข้างล่างคุยสุภาพแล้วก็การพูดคุยของวินก็คือไม่ได้จะเรียกร้องอะไรแค่อยากจะบอกว่าผมกำลังมีลูก
อืม อืม
ลูกเนี้ยเป็นลูกของคุณนะแล้วก็ไบร์ทก็พูดขึ้นมาว่าใช่ลูกผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือไม่ดีอะแต่อย่าเกลียดพี่ไบร์ทนะแต่อ่ะตัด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 ไปเนี่ยลึกๆอะเขาก็รัก
อืม เออ แล้วรักตอนไหน
รักตอนค่อยๆรัก
หมายถึงว่าไบร์ทมันก็มีคนอื่นไปเรื่อยๆอ๋อ
ใช่มันก็มีแล้วมันมีคนที่มันรักอยู่แล้วก็คือชื่อแพร แพรแต่เขาไม่ได้บอกว่าอิเมจเป็นใครนะแพรนี่ก็จะร้ายๆหน่อย
อืม อ๋อ ก็เหมาะกับมันดีนี่คนร้ายน่ะ
เออ เออแล้วแหละแล้วคือมันก็รักมันรักคนนี้มาก่อนมันคิดว่าจะเอาคนนี้เป็นแม่ของลูกเป็นภรรยามันอะไรเงี้ยมันก็เลยหนึ่งมันก็เลยโกรธเกลียดวินด้วยที่อยู่ๆมาท้องทำให้
อ๋อ อ่าอ่า
มันอะไปต่อกับคนนี้ไม่ได้แต่มันก็ยังแอบคบกันนะ อ่ะแล้ววินก็รู้มาตลอดว่าเขามีคนรักของเขาอยู่แล้ววินก็จะรู้สึกสำนึกผิดกับตัวเองตลอดเวลาว่า
อ๋อ เขามีแฟน ว่าทำไมเราถึงต้องมาอะไรอย่างนี้
ใช่แบบประมาณว่าเราอะไม่ใช่คนที่เขารักนะแต่แค่อยากจะให้เขาอะรักลูกบ้างจนมันเริ่มแบบไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันอยากจะสัมผัสเด็กคนเนี้ย
อืม ลูก
เออมันอยากจะสัมผัสเด็กคนเนี้ยแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไรอยู่ๆมันก็พูดขึ้นมาว่า พี่หิวอะ
อืม
ทำกับข้าวให้พี่หน่อยได้ไหมมันอาจจะเหนื่อยกับการใช้ชีวิตเสเพของมันนะในความรู้สึกอะ
อ่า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 
เหนื่อยแล้วฉันเหนื่อยล้าแล้วฉันแค่อยากจะพักอยู่ที่บ้านแล้วอยู่ที่บ้านจะทำยังไงอะทำอาหารก็ไม่เป็น
อ่า
วินทำข้าวพี่กินหน่อยได้ไหมแล้ววินก็เสิร์ฟทำอาหารอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจังหวะที่วินทำอาหารก็คือพี่ไบร์ทถ้าวินทำอาหารอะฝากพี่ไบร์ทช่วยดูไว้ลูกชื่อไว้
อืม อืมอืม อ๋อ
ลูกชื่อไว้
สนธิกัน
ฝากดูไว้ได้ไหมอะไรเงี้ยไบร์ทก็นั่งดูเฉยๆนะเลี้ยงไม่เป็นอะไรเงี้ยแต่ระหว่างที่วินทำอาหารนะไบร์ทมันก็แบบว่าเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้มันแบบ น่าจิ้มแก้มอะอะไรเงี้ยมึงมันเกิดความแบบพ่อลูกอะมันเกิดความผูกพันอะแต่ยังมีทิฐิ
อืม อ่า อ่า มันมีบอลสายสัมพันธ์นั้นอยู่แล้วแหละอืม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เผลอแบบเผลอก้มไปหอมแอบหอมโดยที่ไม่รู้ตัวมันคือสัญชาตญาณอะแล้วหลังจากนั้นมันก็เริ่มทลายกำแพงไบมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็ประมาณนี้นะไม่รู้จะตัดยังไงนะ
อ่า 30กว่าตอนโอ้โห
เออ มันมีเรื่องของ image ของคู่อื่นอะที่พี่ชอบดราม่า60กว่าตอนมึงเหมือนดูละครอะจริง
กุ๊กวี
ฉันอะชอบอ่านคนที่เขียนกุ๊กวีมากคือ
เขาเขียนสนุกอ่ะ
เขาเขียนดราม่าได้แบบเหมือนละครนะแกแล้วมีแบบอะไรอะของจีนอะเอออันนั้นก็เขียนดี60กว่าตอน70กว่าตอนฉันก็นั่งอ่านไปอาทิตย์กว่ามึงจมอยู่กับเรื่องนั้นอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้วันนี้เราก็มาแนะนำ
อืม จอย
จอยนะคะที่ image เป็นไบวิน
ใช่
ที่เราชอบแล้วเราอยากแนะนำให้เพื่อนลองอ่านดูนะคะ
ใช่ ค่ะ
ใครชอบเรื่องไหนหรือเคยอ่านเรื่องไหน
แนะนำเราเลยค่ะ
แนะนำมาเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มตันแล้ว <laughs> เราก็อ่านเกือบหมด
ร้อยกว่าเรื่องเนี่ยวนไปวนมาวนมาวนไป
เออร้อยกว่าเรื่อง ใช่ใช่บางทีก็เห็นแบบเห็นน้องไปออกรายการนั้นรายการนี้ก็อยากจะกลับมาอ่านไบวินอย่างเงี้ยบางทีเราก็มีไปอ่านคู่อื่นนะ
ฉันก็ไปเรื่อยๆของฉันน่ะ
<laughs>
ไปข้างหน้าแบบติดๆอ่ะ
เออเออเออ อ่ะโอเคหวังว่าเพื่อนๆจะชอบ
ค่ะ
คอนเทนต์นี้แล้วก็ถ้ามีคู่อื่นหรือว่าสนใจคู่อื่นอ่ะบอกเรา
ค่ะ ลองคอมเมนต์มา
นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำอีกทีหนึ่ง
เออเพราะว่าเราก็อ่านหลายคู่อยู่
เนาะ แล้วก็อ่านหลายคู่อยู่
ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย